ได้พี่เดี๋ยวมันกระตุกนะพี่ ไป อุ้ย โอ้มันก็โอ้นั่งยิงยังไม่โดน <laughs> อะไรเนี่ย
ไอ้บัก
อ้าว ไม่โดนอีก เฮ้ยไม่ตายโอ้หนึ่งนะ
ตายไหมล่ะ
เฮ้ยแม่งอ่อนเกินไปนั่นกระจอกเกินไปนั่นทางออก
บอลไม่อ้าว อือ เฮ้ยเย็ดเอาคืนว่ะ เอาว่ะ
เดี๋ยวสกอร์เขาจะติดลบ
เอ้าไอ้เหี้ยตัวมันก็ผีมองไม่เห็นไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันได้ใจไป เรา ตีตื้นนะ
อะไรพี่ตีตึงตีตื้น
สัตว์โดดทำเหี้ยอะไรมึงอะ
ไม่ไม่ได้
โดดทำเหี้ยอะไร
อืมไม่น่าเป็นเลงอีกตัวเลย
ไม่ได้เลยกี่ตัวจริงวะ
เอ็มหนึ่ง
เฮีย
โอ้ยสกอร์เรานำขาดแล้ว
ตายซะ อุ้ยไม่โดน ไม่โดนอีก อุ้ยไม่อยู่ตรงนี้ดีกว่าอันตราย อันนี้
เอ้าไอ้บอลไอ้สัตว์
โอ้ไม่บอลอยู่ข้างบน
เฮ้ยไอ้บอลกำลังเดินขึ้นบันได
กูไม่เดินกันนะ
ไม่ไม่โดน
โอ้โห
โอ้ย
หลังลูกปั้น
ไม่โดนว่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
แอบแอบไว้แอบไว้เรามาช่วยมัน
วิ่งละบอล เย็ดเท
บอล ช่วยเพื่อนมึงเหรอไอ้บอลอยู่ข้างล่างตรงกลางกำลังจะเดินขึ้นบันได กูอยู่นี่
มาแล้ว
ข้างบนก็ยิง
โอ้ย
ไอ้เก่งอยู่ไหน
ร้อยร้อยเออ
อยู่
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเออ
ด่านอื่นเอาไว้ด่านอื่น
โอ้โห
ด่านเนี้ย
โอ้พิมพ์มันบาเลตหมดเลย เฮ้ยเห็นนะพี่พี่ทำอะไรพี่
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
เลยโกเฮีย
นำขาดแล้วเนี่ยสกอร์
อุ้ยไม่น่าโผล่เลยเห็นกระพริบ
ไอ้บอลอยู่ไหนวะ
คะแนนนี่ก็อุ้ยพี่พี่ตายสิบเออฆ่าได้สิบเหมือนกันเลย
อยู่ไหนวะ
อุ้ยแหลก กว่า ของสำหรับสำหรับพี่ไม่ต้องเอาปืนดีๆยิงพี่
โอเคแท็กก็ดีเลยไอ้สัตว์
ต้องเอาปืนอากาศยิงพี่
แม่ง ทนายไม้ยิงกูอ่ะ
เอ้ย บอลบอลบอล ที่ไหนเนี่ยหมดแล้วเหรอ
ล่างล่าง
อืม ล่างล่างไอ้บอลมึงขึ้นเป็นทำไมบนเนี่ย
กระโดดลงมายิงอยู่
โอ้ย โอ้ยิงไม่โดน
ก็กระโดดหนีเลย
แล้วบ้ายิงกูไม่เล่นละไอ้สไนไม้เนี่ย
ต่อให้ นี่ มันไม้กูเตียน
แม่งไม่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 เฟี้ยวเลย ยิงไม่โดนทั้งนัด อ้าว อ้าว บอลว่าแล้วไงเงือบเลย
มาสองฝั่งเลย
ฝั่งเดียว
สองฝั่ง
เมื่อกี้ก็เห็นฝั่งเดียวใช่
อีกฝั่งหนึ่งหมาไม่เห็นนะข้างบนอ่ะ
ไหนวะ
เนียนมากมั้งเขาอยู่ตรงควันเนียนมากมั้งขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
โอ้ เฮ้ยเอาว่ะเอาคืนว่ะเจ็ดเค เอ๊ะ
จัดการตัวข้างบนดิ
ตรงบนว่ะเนี่ย
เออ ถ้าไม่อยากต่อให้เยอะกว่านี้
โอ้แค่นี้ก็พอไหมเราให้แค่นี้พอไหม
No ครับ ครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอีกตัวอีกตัว อ้าวไม่โดน
โอ้กากกากกาก
เฮ้ย
หัวเราะเหี้ยแหละ
อ้าวเฮีย
มึงขึ้นมาไหมฮะขึ้นมาไหม
แสดงว่าเห็นตอนขึ้นนี่วะ
โอ้ยกำลังกระโดดเลยเชี่ย
อีกตัวอยู่ไหนอ้าวโอ้โห
เฮ้ยเปลี่ยนตัวว่ะทันปะ
อยู่มุมอยู่มุมเสา ตรงเสาทางซ้ายมือสองตัวเลยเชี่ย
ยิงตัวไหนยิงตัวไหนก่อนดีวะ
เงือบเลย
เล็งไม่ถูก
วัวตัวพี่ฟุกด้วย ไม่โดนโอ้ยเหี้ย ตั้งนัดเดียวอ่ะกูโดนต้องสอง
โอ้โห
เฮ้ยเจ็ดตัวอีกเจ็ดตัว
ไม่รู้จะเล็งกัน
ประคองไว้หน่อยประคองไว้หน่อย
เดี๋ยวผมพวกผมก็นับแป๊บ
ของไม่หน่อยประคองไม่หน่อยเหรออีกเจ็ดตัวเหรอ อีกเจ็ดตัวเหรอ อ้าว คูเลยคูเลย
ไหนวะไอ้บอลอยู่ไหนวะ
บอลบอลบอลอยู่ข้างหลังก็มีอ้าว
โถ ป่าโอมนั่งเนียนนะป่าโอม
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ขึ้นมาขึ้นมา
ยิงโดนแขนไม่ตายแล้ว
เฮ้ยสามแปดสามเก้าสี่สิบเจ็ด สี่สองสี่สามสี่หกตัว
เฮ้ยหก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้าว วิ่งไปไหนอ่ะ อ๋อ โอ้อะไรวะ เถื่อนสัส
ไม่วัดเลย
เฮ้ยอย่าอย่าบอลอย่าอย่า
โอ้โห
เย็ด
เกิดมาตัวกระพริบ หกตัวยากยาก
เฮ้ยไม่โดนอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขา
เฮ้ย โอ้หลอกล่อ ยิงไม่โดนอ่ะ
เขาเรียกว่าเอาคืนไงเอาคืน
ตายแม่งพูดเดียวเลย เอาคืนแล้ว
ห้าตัว
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว กว่าพวกผมจะเกิด
โอ้ คุณโดนแล้ว เป็นบอลข้างหลังมึงอะ
ดึงเชิงดึงเชิง
เฮ้ยโอ้โหจบชนะเหมือนเดิมอ่ะพี่
เออชนะเหมือนเดิม
มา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 
ต้องชนะเหมือนเดิม
ทำได้
กี่